พร้อมวู้ เอาละเจ้าหน้าที่อาร์ตวันนี้เว้ยคุณอาร์ต
ครับ
คุณสังเกตอะไรไหม
สังเกตอะไรเฮ้ยกระเช้า
นี่ ผมนี่ถอยรถคันใหม่มาแล้ว
ไปเร็วๆ4 กิโล
ผมบอกเลย คุณอาร์ตเรามาถึงที่หมายแล้ว
หัก
เปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวอาจารย์เร็ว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 โอ้ยชนจน้ได้
ขวาหักขวา โอ my god
ลงลงลงคุณอาร์ตลงลง
go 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 ลงยังไง
ลง จอดแล้วจอดแล้ว
รถคุณจอดดิ
ทำไมลงไม่ได้วะ
คุณจอดดิ รถคุณไหลอ่ะ
โอเคโอเคนิ่งนิ่งสนิทโอเคถึงแล้วเอาล่ะคุณอาร์ตรู้สึกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ย2
คุณยึดคุณตั้งเมือง
ชั้นนะคุณอาร์ต
ครับผม
มีบันไดพาดไว้เลยแสดงว่าเรานั้นเนี่ยน่าต้องขึ้นบันไดไปเว้ยคุณอาร์ต
แล้วเขา
เอาควันดับไปแล้วเอา
เฮ้ยยังไงเนี่ยไฟดับเหรอ
กลับบ้าน
อ่ะกลับบ้าน
กลับบ้านแล้ว
ไปกลับบ้านดีกว่าไป
เดี๋ยวก่อนคุณอาร์ตผมว่ามันจะต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเว้ยถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างนี้เนี่ยฮะ
นั่นแหละสิเดี๋ยวนะ
ผมยังได้ยินเสียงไฟเนี่ยที่กำลังไหม้ลุกโชนอยู่ในบ้านเว้ย
คุณปีนบันไดขึ้นไปแล้วเดี๋ยวผมรูชั้นแรกเองแก
เอาล่ะทุกอย่างพร้อมแล้วถึงเวลาแล้วที่เรานั้นจะเข้าไปช่วยผมว่านะเราน่าต้องเข้าไปช่วยผู้รอดชีวิตไว้คุณอาร์ต
ผมเนี่ยกำลังหาอุปกรณ์อยู่
เฮ้ยเดี๋ยว เอาอุปกรณ์ก่อนเอาอุปกรณ์ก่อน
อุปกรณ์อยู่ไหนบ้างวันเนี้ย
ตอนนี้เรียกได้ว่าไฟที่ลุกโฉมมากที่ทางลงชั้น2คุณอาร์ต
โอ้โหเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ขึ้นลงไปไม่ได้คุณอาร์ตเดี๋ยวผมน่าต้องวางผู้รอดชีวิตไว้ตรงนี้ก่อนเอาละผมเนี่ยกำลังลงไปช่วยต่อสายเราต้องรีบดับไฟก่อนคุณอาร์ตไม่งั้นเนี่ยเราเอาผู้รอดชีวิตแล้วใครขับไอ้นี่วะเนี่ย
ผมเอง
คุณอาร์ตคุณทำอะไรเนี่ย
คุณจะเอากระเช้าขึ้นไปรับคนเจ็บเปล่า
เฮ้ยว่าคุณจัดการยื่นกระเช้าไปเลยยื่นกระเช้าไปเลยเดี๋ยวผมเนี่ยไปอุ้มคนเจ็บมาก่อน
นี่ไงคุณฮิมาแล้วบันไดมาแล้ว
เอาละ คุณอาร์ตผมมาแล้วคุณอาร์ตผมมาแล้วกระเช้ามา
นี่บันไดมาแล้วบันไดมาแล้ว
เร็ว
ด
ไหนู ยื่นมาเร็วยื่นมาเร็ว
ยืดอยู่
คุณว่าไอ้กระเช้าแบบนี้เนี่ยผมสามารถไปได้ปะเฮ้ยไปได้
ไปได้ปะ
เฮ้ยไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยล่วง
เฮ้ยไอ้ล่วงโอ้ขาหัก
อ้าว
โอ้
แล้วเมื่อกี้มันยืนตรงบันไดได้แล้วมันคืออะไรวะเนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นคุณอาร์ตแต่ผมว่านะคนป่วยน่าจะใกล้ตายแล้วคุณอาร์ตลงมากระแทกพร้อมกับผมเนี่ย
เฮ้ยผมไม่ได้ตั้งใจมั่ว
คุณไปช่วยต่อสายมา2 อันเร็วคุณอย่าทำตัววุ่นวายเข้าใจไหมคุณอาร์ต
เขาลงไปแล้วลงไปแล้วโอเค
เร็วๆ
ผมมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ ไฟลุกลามจะจัดโอ้โหพุงมาข้างหน้าแล้วนี่
เอาละแป๊บนึงคุณอาร์ตแป๊บนึงผมต่อสายดับเพลิงเพิ่มก่อนเพราะว่ามันมีหน่วยงานของเราเนี่ยกำลังว่างงานอยู่เนี่ยมันยืนเฉยๆไม่มีสายให้มันเว้ยเอาละคุณอาร์ตเป็นไงบ้างสถานการณ์ตอนนี้
ผมต้องการให้คนมาดับตรงหน้าประตูบ้านผมเข้าไม่ได้ผมนี้ดับให้แล้วเนี่ยคุณต้องให้ใครสักคนเข้ามา
มี ลูกน้องของผมนี่กำลังเข้าไปดับอยู่คุณอาร์ต คุณช่วยดับทางนี้นะเดี๋ยวผมนะเนี่ยจะเข้าไปที่ห้องครัวไม่รู้ว่าเราจะสามารถเข้าไปได้หรือเป้ล่า
เออสวย โอ
ฮึบ
โอ้ช่วยด้วยผมอยู่ในกองไฟโอ้โห
แล้วคุณเข้าไปทำไมเล่า
ตอนแรกมันดับหมดแล้วเว้ยพอผมเข้าไปแล้วบลึบเลย
ต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นๆตอนนี้เนี่ยโอ้โหเรียกว่าไฟมันลุกลามแล้วดูลูกน้องของเราดิมันเข้าไปอยู่ในกองเพลิงได้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยแล้วมันเข้าไปได้ไง
เอาล่ะคุณอาร์ตเราจะต้องเร่งดับเพลิงให้เร็วที่สุดนะตอนนี้รู้สึกว่าเราเนี่ยจะทำงานช้ากันมากเลย
ได้เลยคุณนี้ผมจะพยายามผมยืนตรงบันไดตรงหน้าต่างฉีดเข้าไปก่อน
เพื่อความเสียหายที่น้อยลงเราจะต้องระวังนิดนึงคุณอาร์ตเราต้องเร่งความเร็วไม่งั้นเนี่ยความเสียหายมันจะเพิ่มมากขึ้น
ได้เลยคุณนี้จัดไป
เอาล่ะตรงนี้เนี่ยน่าจะใกล้ดับแล้วโอ้โหไม่ผมว่านะคุณสังเกตบนฝ้าเพดานดีๆ
เออผมบังดับให้อยู่
มันเนี่ยน่ามีไฟติดอยู่โอเคผมกำลังดับบนพื้น
ตอนนี้ผมดับไฟอยู่เอาล่ะผมเข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้วคุณนี้
โอเคเรียบร้อยบนฝ้าเพดานบนฝ้าเพดาน
เอาล่ะผมดับอยู่ตรงนี้ผมดับอยู่ข้างใน
โอเคเรียบร้อยคุณอาร์ตเดี๋ยวเราเนี่ยดับซ้ายเสร็จปุ๊บมาดับขวาทุกอย่างน่าจะเคลียร์ในไม่ช้า
ดับ เออ เรากำลังจะเคลียร์เข้าไปข้างในเรากระชับพื้นที่ฉีดแล้วกระชับพื้นที่
เอาละฉีกเข้าไปฉีกเข้าไปทุกอย่างน่าจะไม่มีปัญหาคุณอาร์ตทุกอย่างน่าจะไม่มีปัญหา
โอเคจัดไป
เอาละห้องสุดท้ายห้องสุดท้าย
เอาละผมดับตรงพื้นดับกองนี้
ต้องระวังให้ดีนะว่ามันโอ้โหไม่ใช่ห้องสุดท้ายคุณอาร์ตห้องขวานี่อีกมหาศาลเลย
โอ้ โอ้โหแสดงว่ามันไหม้ยับจริงๆว่ะ
ผมบอกเลยว่าน่าจะไหม้เกรียมมากเลยดีนะผู้รอดชีวิตไม่มีใครเป็นอะไรเนี่ย
เออค่อยโล่งใจหน่อยวะ
เราน่าจะเคลียร์ได้ในอีกไม่ช้า
จัดไปเด้โหตรงนี้กำแพงตรงนี้มันเอาเรื่องยังวะ
โอ้ย เอาละตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกอย่างน่าไปได้ด้วยดี
เออผมกำลังเคลียร์ปากทางห้องนี้อยู่
เอาละคุณอาร์ตห้องรับแขกนี่มันอย่างกับนรกชัดๆ
เออห้องนี้ก็เหมือนกันเฮ้ยผมได้เสียงอะไรระเบิดอีกแล้ววะ
ผมว่าน่าเป็นฝ้าเพดานที่มันจะร่วงลงมาใส่พวกเรานะเซ่
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
รีบดับก่อนรีบดับก่อนอย่าให้มันลามมากนะฮะคุณอาร์ตถ้าสมมุติว่ามันลามมากเนี่ยไฟฝ้าเพดานมันอาจจะอุ๊ย
เนี่ยมันลุกไม่หยุดเลยว่ะ
ทำไม มันเกิดจากอะไรกันนะ
นั่นน่ะสิ
ผมว่าผมต้องเข้าไปดูห้องนี้สักหน่อยละ ผมว่าเราเคลียร์ไปทีละห้องเว้ยคุณอาร์ตถ้าสมมุติเราเนี่ยไปหลายห้องเนี่ยมันอาจจะดับไม่ไหวตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยปิดกั้นทางเข้าของออกซิเจนมาเยอะแล้วใช่ไหมเราไม่ได้เปิดเลยใช่ไหม
โอ้ เออดิห้องน้ำทำไมไฟมันดับยากจังวะ
ว่ามันอาจจะมีออกซิเจนเยอะ
โอ้โหลุกดับปุ๊บลุกปั๊บดับปุ๊บลุกปั๊บ
เอาละเคลียร์ไปหนึ่งห้อง
เอาเราดับตรงนี้อยู่
โอ้ เรียกว่าไม่เหลือซากอะไรเลยดีกว่าไหม้แบบดำเมี่ยมเลย
โอเคห้องนี้ ห้องนี้ห้องนี้เรียบร้อยโอ้โหทำไมตรงนี้มันไหลมาโดนผมวะเนี่ย
เอาละเอาละ บอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยคุณอาร์ตอย่างที่ผมบอกไปตรงนี้เนี่ยมันจะกันนรกมากๆ
นรกจริงๆโต๊ะก็เยอะฉีดอยู่ฉีดอยู่เพดานฉีดอยู่
โอเคคุณฉีดเพดานไว้ผมจัดการด้านล่างเองน่าจะไม่มีปัญหาไม่งั้นเนี่ยถ้าสมมติเราไม่ฉีดด้านบนเพดานด้วยเนี่ยไฟมันจะร่วงออกมา
ได้เลยคุณนี้โอ้โหเรียบร้อยว่ะ
เอาล่ะ เสร็จเรียบร้อยภารกิจเคลียร์
ไปข้างนอกเนี่ย
กลับ
ไปปีนหน้าต่างออกไปเลยไหม
ไป ออกไม่ได้ออกไม่ได้
โอ้
เอาละ
ติดฉันติดอยู่ในนี้
และทุกอย่างก็กลับสู่ความสงบอีกครั้งหนึ่ง
วู้ฮู
เรียกว่าบ้านข้างในนี่แบบเป็นสีดำหมดเลยอะคุณอาร์ต
แต่ว่าผมก็เพิ่งมาหัดใช้บันไดนี่เอาเรื่องอยู่นะ
เออผมเกือบตายอะ
<laughs> ไม่เน้นช่วยเน้นค่าเสริม
เอาล่ะเรามาอีกครั้งหนึ่งคุณอาร์ตผมบอกเลยว่าในคราวนี้นะฮะเราจะต้องไปที่บ้านหลังหนึ่งเว้ย
คุณต้องไปอีก 3 กิโลอ่ะ
มันก็บ้านหลังหนึ่งทุกครั้งแหละที่ไฟไหม้อะ
<laughs> ก็ใช่ดิ
เราเนี่ยจะรีบพุ่งไปในเวลา3 กิโลใช่ไหมเราต้องซิ่งให้เร็วที่สุดเว้ยคุณอาร์ต
ใช่คุณนี้เอาให้สุดเอาให้สุด
ไป
Gotta go fast. Gotta go fast. Gotta go faster, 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 faster.
เอาละคุณอาร์ตเราเห็นเป้าหมายอยู่ด้านหน้าแล้วแต่ผมไม่เห็นควันไฟเลยแฮะ
นั่นน่ะสิมันอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภารกิจของเราในครั้งนี้คืออะไร อย่าบอกนะนั่นไงควันไฟมาแล้ว
อยู่ไหนวะโอ้โห
นู่นไงด้านซ้ายโอ้โหไฟลุกท่วมเลยสงสัยเพิ่งลุกเมื่อกี้แล้วทำไมเราไม่ลง
นี่อ่ะได้ลงแล้ว
อุ้ย ไหม้หลังคาเกรียมเลยคุณอาร์ต
โหคุณนี้ ต้องขยับ
เหมื
ใช้บันไดอีกแล้วปะเนี่ย
อนว่าเรานั้นเนี่ยอาจต้องใช้บันไดที่เราได้มาในการดับไฟบนหลังคานะ
โอเค
เอาละปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคุณแล้วกันระหว่างนี้เดี๋ยวผมเนี่ยทำการต่อสาย
ได้เลย คุณไปต่อสายเลยเดี๋ยวผมจะขยับบันไดไปเผื่อคุณแล้วดับไฟข้างบนให้ด้วย
เอาละตอนนี้ทุกอย่างพร้อมเป็นที่เรียบร้อย ดำเนินการเอาละตอนนี้เดี๋ยวผมเนี่ยไปทำการต่อสายเพิ่มเติมก่อนระหว่างนี้คุณเนี่ยจัดการขึ้นกระเช้าของคุณไปเลย
ครับผม ได้เลยได้เลยจัดไป
ผมว่านะน่ามีผู้รอดชีวิตติดอยู่ข้างในด้วยแหละเดี๋ยวผมอาจจะต้องเข้าไปช่วยเขาสักหน่อยเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณอย่าเพิ่งขึ้นกระเช้าคุณอาร์ตคุณลงมาระหว่างรอเนี่ยต่อสายก่อนเราต้องดูก่อนว่าผู้รอดชีวิตนั้นอยู่ตรงไหนเว้ย
ชัว ได้เลยคุณนี้จัดไปจัดไป
คุณต่อสายให้ผมเนี่ย3 สายเลยเดี๋ยวผมมองหาผู้รอดชีวิตก่อน
3 สายเลยนะโอเค
นี่โอ๊ยผมเจอผู้รอดชีวิตแล้ว
อยู่ชั้นไหน
ชั้น2คุณอาร์ตโอ้โหอยู่หน้าห้องไฟไหม้เลย
โอ้โห ผม โอ้โหตายแล้วแป๊บนึงนะคุณนี้ผมขึ้นไปขยับไอ้นี่บันไดให้เอาละผมขึ้นไป control ละ
เอาละ ผมเนี่ยกำลังจะพาผู้รอดชีวิตออกไป
มาแล้วคุณนี้ผมแป๊บนึงใจเย็นๆผมกำลังขยับเฮ้ยเดี๋ยวบันไดผมไปไม่สุดว่ะไปไม่ได้ว่ะ
ฮึบ ฮึบอาจารย์ ไม่เป็นไรคุณอาร์ตผมเนี่ยจะพยายามหาทางลงเองคุณต่อสายรอไว้เลยเดี๋ยวเราเนี่ยต้องดับเพลิงด้านบนหลังคาแล้ว
โอเคผมต่อไปแล้วคุณนี้
คุณอาร์ตผมขอแฉลงเอาแฉลงมา
ว่าไง ได้เลยได้เลยเดี๋ยวผมแสดงไปให้
ทำไมมันเอาขวานจามประตูไม่ได้วะ
มันแปลกๆว่ะประตูข้างหน้าใช่ไหมตอนนี้คุณอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคผมมาแล้วผมกำลังไป
ตอนนี้ผมอยู่ประตูหน้าบ้าน
ผมกำลังไปผมกำลังไปออนไปเว้ยเอาละผมกำลังงัดคุณนี้เตรียมตัว
เอาละคุณอาร์ตงัดไปงัดเร็ว
มาเร็ว
โอเคผู้รอดชีวิตรอดแล้ว ผมไม่รู้ว่ามีผู้รอดชีวิตอีกคนหนึ่งหรือเปล่านะคุณอาร์ตระหว่างนี้คุณสามารถขึ้นไปดูได้นะ
โอเคคุณนี้ ผมกำลังงัดประตูทุกหลายๆประตูอยู่คุณนี้
โอเคงัดไว้งัดไว้เดี๋ยวผมเนี่ยเอาผู้รอดชีวิตไปส่งก่อนโอ้โหทำไมรถพยาบาลมันอยู่ไกลยังวะเนี่ย เอาล่ะผมส่งสายยางให้ลูกน้องแล้วเหลือขึ้นกระเช้า
เฮ้ย ตรงนี้มีคนเจ็บ 2 คนคุณนี้มาช่วยหน่อย
ยังมีอยู่อีกเหรออ๋อนั่นไง
อยู่ข้างล่าง
ผู้รอดชีวิตอยู่ห้องรับแขกใช่ไหมโอเคผมลังเข้าไปผมลังเข้าไป
ใช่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  นี่ผมเปิดประตูให้แล้ว
ประตู โอเคมีคนใช่ไหม
สองอีกคนนึงคุณไปรับมันเร็ว
โอเครับแล้วน่าจะไม่มีปัญหา
สบายสบายอันนี้สบายสบายเอาละวางไปแล้วหนึ่งแม่ไปละไม่อยู่ละ
เอาละคุณอาร์ตขึ้นกระเช้าเร็ว
ได้เลยคุณที่มาละไหนวะขึ้นตรงไหนวะขึ้นตรงไหนก่อน
เอาล่ะรีบยกผมขึ้นไปนะบัดนี้ผมนะเนี่ยอยากจะทำการฉีดน้ำเสียเหลือเกินเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะคุณขึ้นตรง
ก่อนจะฉีดน้ำเนี่ย เราต่อสายหรือยังวะ
ปัง
เอาละคุณอาร์ตมา
เอา
ผมจัดการด้วยตัวผมเองแล้ว
ขึ้นไป อะไรวะเนี่ย
ผมว่าเราไม่ได้ต่อสายแน่เลยว่ะคุณอาร์ต
คุณไม่ได้ต่อสาย
ผมว่าเราต้องไม่ได้ต่อสายแน่ๆเลยว่ะคุณอาร์ตมันต้องต่อสายปะวะ
ทำไมมันฉีดน้ำไม่ออก
เฮ้ย คุณเอาสาย supply เนี่ยไปต่อใส่ตัวนั้นนี่เพราะว่ามันไม่มีน้ำเข้าไงมันก็จะฉีดน้ำไม่ได้
เอาคุณทีรอแป๊บนึง
ด่วนด่วนเลยคุณอาร์ตเร็วหลังคานี่ไหม้จะวอดหมดแล้วเนี่ย
โอเคผมกำลังหยิบมา
คุณต่อสายอะไรสายสีเหลือง
เอาเลย
ต่อได้ไหมคุณอาร์ต
นี่ไงมันต่ออยู่เจอละ
แล้วก็คุณก็เอาไปเชื่อมกับอันนู้นด้วยนะ
นี่ไงเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เออไหนฉีดดิ
ฉีดแล้วมาแล้ว
เอาว่า
โอ้คุณอาร์ตคือมันจะดับหมดเลยเพื่อนเรามันจะดับหมดแล้วทีมงานเราเนี่ย
เออเฮ้ยโหสายแดงๆนี่เต็มบ้านเลยมันไปอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย
นี่ เอาละไฟบนหลังคาจะดับหมดแล้วคุณอาร์ต
ดีมากคุณนี่ดีมาก
เหลือฝั่งนู้นนะผมว่าผมน่าไปดับไม่ได้ไว้น่าจะต้องให้ทีมงานของเราไปดับฮะ แล้วไฟชั้น2เป็นไงบ้างเนี่ยคุณอาร์ต
มันเข้าไปดับไม่ได้คุณที่
เพราะอะไร
มัน เพราะว่ามันมีไอตัว backdraft รออยู่ข้างหน้าตึมเลยอะ
เอาละผมมาแล้วไหนตรงไหนมี backdraft
ตรงนี้ตรงนี้
การที่เราเจอ backdraft นั้นเนี่ยนะฮะสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรคุณอาร์ต
เราต้องทำการอุดไม่ให้ออกซิเจนในนี้มันเยอะเกินไปแล้วก็ทำการเตรียมเปิดประตูแล้วเราก็หลบให้ดีเพราะไฟมันจะพุ่งออกมาไงล่ะ
เอาล่ะคุณอาร์ตผมว่านะน่าเป็นห้องนี้เว้ยห้องนี้เนี่ยที่ผมเนี่ยมารออยู่แล้ว
เอ้ยคุณนี่โอ้คุณปีนไปแล้วเหรอ
เอาละพอแล้วผมลงมาผมหลบก่อนไม่รู้ไฟมันจะระเบิดหรือเปล่า เอาล่ะตอนนี้ผมระบายควันออกมาละ
เอ้ยโอเค backdraft หยุดแล้ว
backdraft อยู่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคน่าจะดับได้ไม่มีปัญหาแล้วคุณอาร์ตผมว่าห้องนี้เนี่ยน่า
โอ้ยคุณนี่เร็วๆต้องดับแล้วเร็ว
อะไร จะดับได้ยังไงแล้วผมไม่มีสายยางคุณไม่ต่อไว้เนี่ย
ผมต่อไปแล้วแต่เพื่อนคุณเอาไปหมดเลย
เอาล่ะเร็วเข้าคุณอาร์ตตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยน่าจะสามารถดับไฟในห้องนี้ได้อย่างง่ายดายเลยนะเราเนี่ยพยายามปิดกั้นโอ้แล้วใครมาฉีดน้ำออกมาจากห้องวะน่ะ
ไข่วะนะ
อ๋อเพื่อนเราขึ้นไปจัดการห้องนี้ละเดี๋ยวผมเนี่ยกำลังตามไปผมกำลังตามไปช่วยอยู่โอ้โห คุณอาร์ต
ว่าไง
ด่วนด่วนผมกำลังจะตายเข้ามาผมออกดีกว่าอาร์ต
คุณออกไปก่อน คุณนี้ผมว่าคุณต้องไปควบคุมตรงกระเช้าแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้กระเช้าเนี่ยไม่สามารถฉีดเข้าไปได้คุณอาร์ตเดี๋ยวผมเนี่ยฉีดจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนน่าง่ายกว่า
โอ้ยรุนแรงมากเลยว่ะบ้านเนี้ยไฟเขาแบบ
ค่อยๆดับไปทีละห้องค่อยๆดับไปทีละห้องใกล้จะหมดหรือยัง
ยังเลยดิ
เอาละผมว่าผมน่าจะเข้ามาได้แล้ว ตอนนี้ดับระหว่างทางเดินออกไป ตรงด้านหลังตรงนี้
ผมยิงเพดานให้อยู่
คุณยิงที่ตัวผมหน่อย
ผมยิงแล้วผมยิงแล้ว
ยิงตัวผมด่วนเลยผมกำลังจะตาย
ยิงออกมาออกมาคุณนี่ออกมา คุณนี่
ผมตาย ฝั่งที่เหลือด้วย
ได้แล้วโอ้โหเขาคุณนี่
เอาละผมฟื้นแล้วคุณอาร์ต
เฮ้ยเขาฟื้นได้ไงวะ
ต้องบอกเลยว่าไม่มีใครแบกผมไปผมฟื้นชีวิตด้วยตัวเอง
เฮ้ย
มาแล้ว เอาละดับกันต่อคุณอาร์ตดับกันต่อ
เออผมดับอยู่
ตอนนี้เนี่ยในห้องน่าจะเริ่มปลอดภัยแล้วน่าเริ่มปลอดภัยแล้ว
เออผมเข้ากันมาได้แล้วเนี่ย
เอาละ รีบดับให้เสร็จรีบดับให้เสร็จโอ้โหตอนนี้ผมรู้สึกเหนื่อยล้าเต็มที
คุณเฮ้ยใจเย็นคุณเฮ้ยใจเย็น
ไฟไหม้อีกแล้วไฟไหม้อีกแล้ว ทำไมมันลามลุกลามรวดเร็วขนาดนี้
จริงของในห้องนี้นี่พร้อมที่จะไหม้ได้ตลอดเวลาจริงว่ะ
ฉีดเข้าไปที่ประกายเพลิงเรานั้นเนี่ยจะต้องเล็งไปที่ต้นเพลิงคุณอาร์ตเข้าใจไหม
เข้าใจคุณเฮ้ผมกำลังทำอยู่
ถ้าต้นเพลิงมันดับแล้วก็ไฟนั้นมันก็จะจบลงในไม่ช้า
ใช่คุณเฮ้เอาละใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาละเอาละหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เหลือหลังคาแล้วสิเนี่ย
เคลียร์เอาละเปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่างระบายควันออกไป ระบายควันออกไปโอ้โห มันลุกลามแบบสุดๆไปเลยคุณอาร์ตคุณเนี่ยต้องมาช่วยผมดับในฝั่งนี้เว้ยไม่งั้นเนี่ยบอกเลยว่าช้าอย่างแน่นอน
โอเคมันลงไป
เอาละเอาละตรงกลางเสร็จไปที่เรียบร้อยคุณอาร์ตเหลือแค่มุม
เออ
ด้านนั้น
มุมนั้นแหละผมกำลังดับอยู่
ละ มาแล้ว
มันรุนแรงมากเลยคุณนี่
แสบตาผมแสบตาผมรู้สึกแสบตามากเลยควันมันเข้าตาเอาละมาจะหมดยังวะเนี่ย
ใกล้แล้ว
ฉีดโดนไหมวะเนี่ยผมหาต้นเพลิงไม่เจอว่ะคุณอาร์ต
นั่นเลยดิ ต้นเพลิงมันอยู่ฝั่งผมเนี่ยดิ
เอาละเอาละดับไป ดับไป อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไม่โดนวะ
เออ
ฉีดไม่โดนเลย หาไม่เจอ
นี่ไงเรียบร้อย
เอาล่ะในที่สุดโอ้คุณอาร์ต
วู้ โอ้
อุ้ย
โห
ว่าจะเสร็จเรียกว่าหลังนี้นี่เราใช้เวลานานมากแล้วผมก็ได้ตายไปละครั้งหนึ่ง
โคตร
สลบผมสลบไปครั้งหนึ่ง
อ๋อโมโหฉีดน้ำ
โอ้ย เกือบไม่รอด เอาล่ะไหนดูซิโอ้ยการขับรถมานี่เรียกได้ว่ามีเดียมนะฮะภารกิจของเรานี่เรียกว่าโคตรสโลว์นะฮะเรานี่ทำช้ามากในครั้งนี้ก็คือมัวแต่ไปยุ่งวุ่นวายกับกระเช้านะฮะ
เออดิ
โอ้ยกว่าจะแบบควบคุมกระเช้ากว่าจะต่อสายอะไรได้นะฮะวุ่นวายชิบเป่งเลย
ใช่
เอาล่ะคุณอาร์ต
ครับผม
สำหรับซีรีส์นะฮะสองสหายนักดับเพลิงสุดป่วนของพวกเราแล้วเนี่ยก็น่าจะจบลงภายใน part นี้แล้วล่ะ
โอ้โหจบแล้วนะฮะ
พอเรียกได้ว่านะฮะเราเนี่ยก็น่าจะทำทุกๆอย่างที่ในเกมนี้นะเนี่ยมันมีให้ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะและสำหรับใครนะที่อยากจะทำการลองเล่นเกมนี้นะฮะก็สามารถไปลองซื้อมาเล่นกันได้
ใช่ครับผม
แล้วก็สำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะและสำหรับสองสหายในเกมหน้านะจะเป็นเกมอะไรอย่าลืมติดตามชมกันละกันนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมอะไรอีกวะ
ครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม
ถูกต้องครับผมแล้วไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปก่อนนะจ๊ะบายจ้ะ
บ๊ายบายจ้า ไปเราไปแบบว่าสังสรรค์กันที่ดงควันอีกละ
อีกแล้วเหรอคุณอาร์ตผมเหนื่อยแล้วเนี่ยผมตายไปรอบนึงนะ
<laughs> คุณไหนคุณบอกมี9ชีวิตไงโถ่เอ้ย
พอแล้ว